ปลอดภัยแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาจัดอันดับสิบโปเกมอนตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ อันดับที่สิบก็คือ Thunder นะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย Thunder เป็นโปเกมอนประเภทบินและสายฟ้านะฮะ
ยินดีอยู่แล้ว
อยู่ใน The Movie ที่สองนะฮะ
ตราช่างประปานี่
ต่อ โอเคแล้วตัวโปเกมอนตัวต่อไปกันก็คือ โอเคนะโปเกมอนตัวตัวที่เก้านั่นคือไคโอก้านะเทพแห่งเจ้าสมุทรนะฮะจริงๆมีร่างเคนชินด้วยนะครับแต่ผมเอามาล่าเป็นธรรมร่างธรรมดานะฮะ ซึ่งไคโอก้านี้นะครับเป็นเทพที่อยู่ในตำนานนะฮะเคยต่อสู้กับกาดอนมาแล้วนะครับโอเคงั้นไปดูตัวโปเกมอนตัวต่อไปกันเลย โปเกมอนตัวที่แปดนะครับกราดอนนะครับนี่คือร่างเคนชินของกราดอนนะครับ กาดอนนี้นะก็เป็นเทพแห่งพื้นดินที่สามารถขยายพื้นดินเป็นทวีปทั้งทวีปได้เลยนะครับ และก็เหมือนซึ่งเหมือนกันนะครับเคยสู้กับไคโอก้ามาแล้วอย่างที่ผมกล่าวไว้เนี่ย เมื่อไคโอก้าตะกี้นะฮะ และกาดอนนี้นะครับมีความสามารถในการปล่อยแมกมามาจากร่างกายได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ โปเกมอนตัวที่ เจ็ดนะครับ เลกุซ่าครับ เลกุซ่านี้นะครับก็เป็นผู้ที่จะคอยหยุดยั้งกาดอนกับไคโอก้าตอนที่กำลังสู้กันอยู่นะครับและเลกุซ่านะครับมีบทบาทใน The Movie ของภาคเลกุซ่าปะทะ ดีโอซิสกันด้วยดีโอซิสกันด้วยนะครับแล้วยังปรากฏตัวในภาคอีกอื่นๆอีกมากมายนะฮะไม่รู้ว่ามากหรือเปล่า แต่น่าจะเยอะอยู่ โอเคไปดูโปเกมอนตัวต่อไป โปเกมอนตัวที่หกนะครับ ลากิอาสครับ ลากิอาสนะครับมีบทบาทในโปเกมอน The Movie สองภาคนะครับ และลากิอาสนะครับเป็นพี่น้องกับลากิออสนะครับในตามของโปเกมอน The Movie นะฮะ ซึ่งลากิอาสนี่ก็ ก็มีร่างเมกาเหมือนกันนะครับ โปเกมอนตัวที่ห้านะครับลากิออสครับซึ่งก็มีร่างเมกาเช่นเดียวกันกับลากิอาสนะครับซึ่งสองตัวนี้มีพอพัฒนาร่างเมกาแล้วตัวจะสีเหมือนกันนะครับแต่ตาจะสีไม่เหมือนกันนะครับ และแถมลากิอาสก็เป็นพี่น้องกับลากิ ออเฮ้ยลากิออสจะเป็นพี่น้องกับลากิอาสนะครับ ผมเริ่มพูดไปพูดมาก็เริ่ม ลิ้นผิดพลาดไปนิดนึงนะครับก็ขอผิดพลาดประการใดก็ขอขอโทษด้วยนะครับ โปเกมอนตัวต่อไป
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่นะครับเดียก้านะครับเดียก้าที่เป็นโปเกมอนผู้คุมกฎแห่งเวลานะครับ ซึ่งเป็นซึ่งปรากฏตัวใน The Movie สอง The Movie นะครับเอ้ยสาม The Movie นะครับ ซึ่งเดียก้าก็ได้ไปต่อสู้กับพาเกียใน The Movie ของเดียก้าปะทะพาเกียดาร์กไลนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเดียก้าก็ทำความเสียหายให้กับพาเกียได้มากกว่ากันนะครับ โอเคแล้วโปเกมอนตัวที่สามตัวต่อไปไปเลยดูเลยเลยนะ โปเกมอนตัวต่อไปนะครับ พาเกียครับพาเกียนี่เป็นโปเกมอนโปเกมอน
ตัวที่สาม
ที่ตัวที่สามนะครับก็ติดหนึ่งในสามนะฮะ ซึ่ง เป็นโปเกมอน ที่อยู่ในห้วงมิติของเวลานะครับ ซึ่งเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวและได้ไปปรากฏตัวในโปเกมอนทั้งสองทักษะดูบี้ได้มั้งครับ และพาเกียร์ได้ไปสู้กับเดียก้าใน โปเกมอนดูบี้ตอนพาเกียร์ ปะทะเดียเอ้ยเดียก้าปะทะพาเกียร์ดาร์กไลนะครับซึ่งพาเดียก้าได้โจมตีใส่พาเกียร์จน ก็ลูกแก้วที่อยู่ตรงนี้ของพาเกียร์ร้าวเลยนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะทำเป็นหน้า หน้าที่ในการชาร์จพลังของลูพาเกียร์นะครับ ยังไม่ได้เอาเกียร์เลย โปเกมอนตัวต่อไปนะครับซึ่ง หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ก็คือกีราติน่านะครับกีราติน่าเป็นโปเกมอน ที่อยู่ในห้วงมิติเวลาที่อยู่ในโลกย้อนกลับนะครับซึ่งโลกย้อนกลับของกีราติน่านี้ถ้าเกิดเราไปทำอะไรสิ่งนั้น โลกแห่งความจริงก็จะเป็นไปตามนะครับอยู่ในโปเกมอนรูบี้สามบรูบี้นั่นก็ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวรูบี้หนึ่งที่กีราติน่าเป็นตัวหลักก็คือกีราติน่ากับช่อดอกไม้น้ำแข็งแห่งท้องฟ้า แล้วก็ เชมินนะครับ ซึ่ง ซึ่งโปเกมอนตัวนี้นะครับมีความสามารถในเป็นโปเกมอนประเภทผีกับมังกรนะครับและ เกียร์ติน่านี้สามารถเข้าออกกับกับโลก ของความจริงและโลกแห่งย้อนโลกย้อนกลับได้ ด้วยพลังของตัวเองนะครับ โอเคดูโปเกมอนตัวที่หนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเลยนะ โปเกมอนตัวที่หนึ่งได้แก่แตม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 อาเซอุสนะครับอาเซอุสทุกคนน่าจะรู้จักในกันดีนะครับโผล่ใน The Movie ทั้งสอง The Movie ด้วยกันนะครับ นั่นได้แก่สู่ชัยชนะของอาเซอุสและ อภินิหารศึกฮุกก้าถล่มโลกนะครับที่สามารถไปดูกันได้เลย และอาเซอุสนะคะเป็นโปเกมอนที่เหนือที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าอาเซอุสนี้นะครับ มีพลังชีวิตถึงหกพลังชีวิตเลยนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถโจมตีอาเซอุสได้ นั่นก็คือประเภทพลังแห่งสายฟ้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอาเซอุสได้ลูกแก้วแห่งชีวิตขึ้นมามันจะปกป้องร่างกายได้เหมือนเดิมโดยไม่มีอะไรผิดพลาดอะไรเลยทั้งนั้นนะครับ แล้วอาเซอุสเป็นโปเกมอนผู้สร้างโลกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ และโปเกมอนที่ทุกคนว่าเก่ง แล้วอยู่ในสิบอันดับก็ช่วยมาโหวตกันด้วยนะฮะว่าตัวไหนเก่งที่สุด แต่คงเป็นอาเซอุสอะเนาะ แต่โปเกมอนที่แข็งแกร่งตัวอื่นๆที่ผมไม่ได้เอามาก็ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะมันเป็นความ ที่ผมชอบนะฮะ ผมก็เลยบอก ผมก็ได้บอกไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ